สาวแก่งทรงเจ้เปิดเกาะสาย buff หากใครอยากมีคุณภาพในการใช้ชีวิตที่สบายในชิยูแต่ไม่ใช่กับชิยูใหม่อันนี้นะ ผมขอแนะนำให้รู้จักกับ Caesar นั่นมันคนละ Caesar ละโอเคครับทุกคน ในวันนี้ผมขอเชิญทุกคนพบกับไกด์ของผมก็งี้แหละกับ King Caesar สาวแท้งสุดแกร่งสาย parry เจ้าของลัทธิ Booba Caesar Syndrome โดยหัวข้อหลักๆในวันนี้ของเราก็จะมีตามนี้เลยนะครับ หากใครสนใจช่วงไหนก็ขอแนะนำให้กด time stamp และพุ่งไปดูตรงส่วนนั้นได้เลยครับ แต่ก่อนจะไปนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมอย่าง Easy Card ร้านบริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100%ไม่ว่าจะเป็นเกม Zenless Zone Zero ที่มีให้เติมผ่านทั้งแบบ ID Pass และก็แบบ UID แถมเราเนี่ยก็ยังสามารถเข้าไปเติมเองได้ด้วยนะ ผ่านทางเว็บไซต์ของ Easy Card หรือถ้าหากใครไม่สะดวกเติมเองนะครับ และอยากสอบถามเกมเพิ่มเติม ก็สามารถเข้าไปทักถามทางเพจโดยตรงได้เลยนะ Caesar หัวหน้าแก๊งนักบิดแห่ง Son of Calydon ตัวละครสายแท้งธาตุกายภาพมีความสามารถหลักที่คล้ายๆกับคุณตูดแห่งรีเย่ที่ทุกคนรู้จักกันในเกมพี่นั่นเองครับ แต่อันที่จริงผมว่าอาเจ Caesar เนี่ยเขาไปดีหลายส่วนกว่านะ ทั้งเรื่องความสนุกความเด้งและก็ความใหญ่โล่แหละ มาทำความเข้าใจกับสกิลอาเจกันครับ เริ่มกันที่ Passive Skill อย่างการเปิดโล่กัน วิธีการเปิดโล่นะครับจะมีทั้งหมด 3 วิธี ถ้ามีพลังงานใช้สกิล parry ไม่ว่าจะโดนหรือไม่โดนศัตรูก็ตาม เจ๊แก่ก็เปิดโล่ครับ แบบที่ 2 ครับสกิลต่อเนื่อง chain combo ขอแค่ใช้สกิลนี้ได้ก็จะเปิดโล่แล้วนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับกับสกิล Ultimate ใช้เสร็จเปิดโล่ แต่ขอแนะนำว่าไม่ต้องใช้นะครับเพราะ damage แต่โคตรเด้งเลยครับ ส่วนค่าโล่ที่ Caesar มอบให้นะครับจะคิดตามเปอร์เซ็นต์ของค่า Impact ที่ Caesar มีเลยนั่นเอง หรือก็คือถ้าอยากได้โล่หนาๆแล้วก็ทำค่า Impact ให้อาเจ้แก่เยอะๆได้เลยนะครับ แต่มันก็ใส่ได้แค่ในช่อง 6 เท่านั้นเอง แล้วก็เวลาอยู่ของโล่นะครับจะอยู่ทั้งหมด 60 วิ ถือว่าอยู่นานมากๆเลย โล่ไม่หมดแน่นอนถ้าไม่โดนตีนะ แต่ว่านะครับโล่ที่ Caesar มอบให้นั้นเนี่ยจะเป็นโล่ที่ใช้ร่วมกันทุกคน ไม่ได้แยกให้ใครใช้แค่คนเดียวเหมือนกับของเซตนะ แล้วก็เราจะเห็นหลอดเลือดของโล่ที่ Caesar มอบให้เนี่ยจากตรงข้างๆตัวเราเลยนั่นเองเหมือนหลอด stamina เลยไหมแถมเวลาโดนตีในขณะที่มีโล่เนี่ยก็ยังต้านทานการกระเด็นได้ด้วยนะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่เพื่อนร่วมทีมคนปัจจุบันที่ยืนบนสนามและมีโล่ของ Caesar อยู่ ก็จะได้รับ ATK ไปฟรีๆเลยนั่นเอง สูงสุดก็ 1,000 แต้มครับเยอะมากๆ เยอะกว่าตัวละคร sup ทุกตัวที่มีแล้วตอนนี้นะมาดูที่สกิลต่อสู้ของอาเจกันครับสำหรับสกิลนี้จะมีพลังงานหรือไม่มีพลังงานอาเจแกเนี่ยก็สามารถ parry ศัตรูได้ตลอดเวลาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นท่าโจมตีปกติแบบไม่มีแสง parry ท่าเหลือง parry หรือแม้แต่การปล่อยท่าแดงของศัตรูอาเจ๊แกก็ parry สรุปง่ายๆคือ no damage ครับเมื่อ parry โดนสำหรับใครที่ parry ไม่แม่นหรือว่าไม่เก่งในการกะจังหวะนะครับคุณก็สามารถกดสกิลตั้งโล่ได้ด้วยนั่นเอง แต่โดน damage นะแต่เบาแค่นั้นเอง และอีกความสามารถหนึ่งของสกิลนี้ก็คือ Stand Switch ครับเวลาที่ Caesar Perfect Block Support ตั้งรับ หรือแม้แต่สกิลจิ้ม อันนี้ก็ตาม caesar ก็จะได้รับค่า Impact เพิ่มขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ตามที่เราอัพเลเวลสกิลด้วยนั่นเองครับ ถ้าอัพเยอะๆก็ค่า Impact เยอะนั่นเอง ส่วนความสามารถที่เล่นกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นฝ่ายเดียวกัน หรือตัวละครที่สามารถทำ support ตั้งรับ พูดง่ายๆก็คือ พวกตัวละครที่ตีใกล้ทุกตัวที่เอามา parry แล้วดังเป้งเป้งเป้งแบบนี้แหละใช้ได้หมดทุกตัวเลยนะ ส่วนความสามารถนั้นเวลาที่ Caesar Perfect Block support ตั้งรับท่าจิ้มอันนี้ หรือแม้แต่การชาร์จโจมตีก็ตามศัตรูที่อยู่ในระยะ 7 เมตรทุกตัวจะโดน damage เพิ่มขึ้น 25%เป็นเวลา 30 วินั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับกับสกิล Ultimate ตามที่บอกไปนั่นแหละครับ มีดีแค่อย่างเดียว แม่งโคตรเด้งเลยว่ะ ส่วนการอัพสกิลให้ทุกคนอัพตามที่ผมบอกได้เลยนะสกิล passive หลัก ABC เนี่ยอัพไปให้หมดเลยสกิลต่อสู้ แล้วก็สุดท้ายสกิล support ครับ หรือถ้าทุกคนจำไม่ได้ก็แนะนำว่าให้ดูตามคำแนะนำที่เกมบอกได้เลยนะ อันนี้เนี่ยเพิ่งอัพมาอัพตามนี้ได้เลยนะ หน้าที่หลักๆ และวิธีการเล่น caesar นะครับ โดยหลักๆแล้ว caesar เนี่ยจะมีแค่การเปิดโล่แปะ debuff แค่นี้แหละครับ แต่ถ้าจะเอา advance ขึ้นมาหน่อยเนี่ย caesar ก็จะเป็นตัวแท้งประจำทีมนั่นเอง มอนตีแรงทนไม่ไหว เอาเจ๊แกเนี่ยมา parry และเก็บเกจ stun ใส่ศัตรูเพราะ caesar เรานั้นปั้น stack ค่า Impact ด้วยนั่นเอง ถือว่าเป็นแท้งที่สามารถเก็บค่า stun ใส่ศัตรูได้ด้วยนั่นเองครับ หรือไม่ก็เราจะเอาเจ๊แกถือโล่วิ่งไปปัดกระสุน เหมือนอันนี้จะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะอ๋อแล้วก็ชาร์จโจมตีอาเจ๊แกเนี่ยรวบมอนได้นิดหน่อยนะ แต่รวบยากชิบหายเลยส่วนวิธีการเล่นนะครับ ก่อนอื่นที่ทุกคนเปิดโล่ caesar ก่อนเข้าการต่อสู้ทุกครั้ง จากนั้นเนี่ยก็กดชาร์จตีใส่ศัตรู หรือจะทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูเนี่ยโดนแปะ debuff ของความสามารถ caesar นะ แล้วค่อยเปลี่ยนไปเป็นตัวทำ damage ใส่ศัตรู แต่ถ้าโล่หมดเราก็เปลี่ยนมาเล่น caesar สักแป๊บหนึ่งแล้วเปิดโล่ จากนั้นก็กลับไปเล่นตัว damage อีกทีก็ทำได้ครับ หรือไม่ก็ให้ caesar ยืน parry ไปสักพักหนึ่งเก็บเกจ stun ใส่ศัตรูให้เสร็จแล้วค่อยทำ damage ก็ได้เช่นกันครับ หลักๆตัวของ caesar เนี่ยมีแค่นี้แหละครับ ไม่ซับซ้อนมาก ขอแค่ caesar เปิดโล่ได้ คุณจะเป็นลิงประเภทอะไรก็ตามสบายเลยครับ ส่วนอาวุธที่จะเลือกสวมใส่นะครับ แน่นอนครับว่าใครมีงบก็ประจำตัวเลยครับ ให้ค่า Impact เยอะ แล้วก็แจกโล่เยอะด้วยเช่นกันครับ แถมมี buff damage กับค่า dash ให้เพื่อนร่วมทีมอีกด้วยนะ ตอนนี้ถ้าใส่อาวุธประจำตัวเนี่ยไม่รู้ว่า caesar มันแจก buff ไปกี่อย่างแล้วเนี่ย เยอะไปหมดเลย ส่วนใครไม่มีอาวุธประจำตัวอาวุธ rank A ที่น่าใช้ก็จะเป็น Original Transformer อันนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือตรง Passive ครับที่มีแจกค่า Impact ให้แต่ออฟหลักเป็น HP มันไม่ได้ใช้ แต่ก็ถือว่า caesar เถอะกันละกันนะ ส่วน BP ครับก็ใช้ได้เช่นกันให้ ATK ได้ใช้แน่นอนครับ แถมช่วยเรื่องฟื้นฟูพลังงานได้ด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว จะได้มีพลังงานมาเปิดโล่ตลอดนั่นเองครับ ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นอาวุธประจำตัวของเซตนั่นเองครับ อันนี้เนี่ยก็ใส่ได้เช่นกันให้ ATK กับฟื้นฟูพลังงานแถมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการแปะ Anomaly ถือว่าได้ damage แถมๆจาก Anomaly ด้วยนั่นเองครับ หรือไม่ก็ใครจะพิเรนไปใส่ของสาย stun เพื่อเพิ่มค่า Impact ก็ได้นะ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ ส่วนดิสที่จะเลือกใส่นะครับแน่นอนว่าต้องใส่ดิสใหม่อย่าง 4 โปรโตพังที่ช่วยเรื่องการแจกโล่พร้อมกับ buff เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนั่นเองครับส่วนอีก 2 เซตที่เหลือเนี่ยถ้าอยากจะได้โล่หนาๆแนะนำเป็นเซต Impact Shock Star หรือใครอยากจะได้พลังงานมากดสกิลบ่อยๆ ก็แนะนำเป็นเซตฟื้นฟูพลังงาน Swing Jazz เลือกใช้กันตามสะดวกสบายได้เลยนะ หรือมีใครอยากจะใส่ 2 กายไหมส่วนออฟหลักที่ควรหานะครับชิ้น 4 crit rate ชิ้น 5 โบกายหรือ ATK ก็ได้ครับส่วนชิ้น 6 เนี่ยแน่นอนว่าต้องเป็น Impact อยู่แล้วครับเพราะว่าเราจะเอาค่าตรงนี้ไปสร้างโล่นั่นเองครับส่วนออฟรองที่แนะนำให้หาก็จะเป็น crit rate crit damage ATK หรือใครที่จะเล่นสาย Anomaly นะครับก็หาค่า Anomaly เนี่ยมาติดได้เช่นกันครับส่วนเรื่องการจัดทีมนะครับสำหรับตัวของ Caesar แล้วเนี่ยทุกคนสามารถเอาไปเล่นกับตัวละครทุกตัวภายในเกมได้หมดเลยนะ ขอแค่ในทีมเนี่ยมีตัวสาย support ตั้งรับ หรือพวกอาวุธตีใกล้สักตัวเดียว ขอแค่ตัวเดียวนะ Caesar ก็ไปได้หมดนะครับไม่สนว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม Caesar ขอเล่นด้วย แต่ถ้าเอาไปเล่นกับตัวของเกต Caesar ลีน่าอย่างนี้แล้วก็อย่าหวังที่จะใช้ความสามารถทีมของ Caesar เลยครับ Caesar มันไม่ได้ buff เพราะทั้งสองตัวนี้ที่เล่นด้วยแล้วเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีความสามารถในการหลบหลีกสมบูรณ์นั่นเองครับสรุปสุดท้ายสำหรับใครที่ต้องการคุณภาพชีวิตที่สะดวกสบายแล้วก็ Caesar ตอบโจทย์ผู้เล่นสายลิงอย่างพวกเราแน่นอนครับยิ่งเหมือนท่านตูดแห่งลีเย่ทั้งทีแล้วก็ผมก็ขอกำเนิดลัทธิโบบา Caesar ซินโดรมเลยกันละกันที่นั่นขาดตูดไม่ได้ส่วนที่นี่ก็ขาดโบบ้าไม่ได้เช่นกันอ่ะอย่านะคุณตำรวจปล่อยผมผมจะเอา Caesar
やっぱり私が。
ไอ้ เอ้ย